โอเคครับ การอยากให้พูดถึงการได้รับโอกาสการประเดิมสนามในนามทีมชาติไทยครั้งแรกครับ
And just uh, talk about how you feel getting the debut for Thailand national team last night.
Yes, I, I'm very proud and uh, I'm very happy, but um, it's a disappointing uh, result. But uh, we go again uh, the next game.
ก็กันก็บอกนะครับว่ารู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากถึงแม้ว่าสกอร์ที่ออกมาเนี่ยมันก็อาจค่อนข้างน่าผิดหวัง แต่ว่าเราก็จะพยายามเอ่อให้หนักสำหรับเกมต่อไปนะครับ
ครับส่วนตัวรู้สึกเซอร์ไพรส์ไหมครับที่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงนัดแรกเลยครับ
Were you surprised that you started in the first 11?
Surprise, yes and no, but, mm, but um, I'm a, I'm um, every time ready for, for play because uh, la, um, the footballer uh, mm, need to, to, to be ready every time. Yes.
ก็ทั้งใช่แล้วก็ไม่นะฮะเขาก็บอกกันก็บอกว่าเอ่อในการเป็นฐานะนักฟุตบอลเนี่ยก็ต้องมีความพร้อมอยู่เสมอ ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็พร้อมจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ครับ
ครับแม้ว่าทีมจะไม่ได้รับผลการแข่งขันที่ดีครับแต่ว่าการคิดว่าได้อะไรจากเกมที่เสมออินโดนีเซียบ้างครับ
Uh, albeit the disappointing result last night, what do you think you have learned and experienced uh, from the game against Indonesia yesterday?
Mm, I think we have possession, we play well, but um, we need to to score. Just go and uh, and uh, yes, we need to make a difference. Yes.
กันก็บอกว่าอันคิดส่วนตัวเนี่ยคิดว่าทีมของเราเล่นดีแล้วการยืนตำแหน่งก็ดี แต่แน่นอนว่าที่สิ่งที่เราต้องปรับปรุงก็คงเป็นเรื่องการจบสกอร์นะฮะแน่นอนว่าถ้าจบสกอร์ได้มันก็เอ่อจะดีกว่านี้ครับสำหรับทีมชาติไทยครับผม
อยากให้กันพูดถึงสองเกมนัดจากนี้ครับที่ต้องการชัยชนะทั้งสองแมตช์ครับตรงนี้มีความกดดันมากน้อยแค่ไหนครับ
So uh, two huge games coming up against UAE and Malaysia, two must-win games. Can you talk about the upcoming games?
Mm, nothing specially. We just need to win, and uh, uh, I don't, we, we don't care the after the the other the, the other team like uh, Malaysia or something. We need to, to win. Just the two game left. And, uh,
เขาก็บอกว่าไม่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 คิดอะไรมากครับรู้รู้อย่างเดียวคือว่าเราต้องคว้าชัยชนะมาให้ได้ครับในสองเกมที่เหลือ
ท้ายฝากถึงแฟนบอลชาวไทยครับ
A must message to the Thai fans supporting us.
ขอบคุณทุกคนครับครับ.